รถทำกินหน้าใหม่ปีใหม่เครื่องยนต์ 3,000 ใครอยากได้ต้องรีบมาจับมาจองค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อย100โลนะคะ วันนี้เนเน่พาลูกค้าหลาย ๆ ท่านพี่ ๆ ที่ชมการรีวิวนะคะ มาดูคันนี้เลย Isuzu D-Max หน้า All New ปี 2020 นะคะ เครื่องยนต์ 3,000 เป็นรถตอนเดียวที่สีสวยมากเข้ามากันแบบสวย ๆ เลยค่ะ กระจังหน้านะ หน้าเหมือนยักษ์แบบนี้เนี่ยนะคะ เป็นสี two-tone ค่ะทุกคน เป็นสีดำตัดกับสีเทานะคะ ดันโลโก้ของเขาที่เป็นโครเมียมขึ้นมาค่ะ ตาไฟนะคะ เป็นตาไฟหลอดไฟแบบฮาโลเจนนะ สวยๆลอยนะคันนี้นะ ด้านล่างนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาดูด้านข้างด้วยจ้า คันนี้นะล้อนะคะ เป็นล้อกระทะผ่ามาทุกคน ยางเป็นยางเดิมมานะคะ หลายๆคนโอ้ย พี่อยากได้แบบซิ่งซิ่งเปลี่ยนให้ได้ไหม ถ้าอยากได้ล้อหน้าเป็นล้อแม็กหรืออยากได้ล้อเดิมก็แจ้งได้ แต่ยางไม่ต้องเป็นกังวลเพราะยางเปลี่ยนให้4เส้นฟรีนะคะ ด้านหลังเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นล้ออะไร และถ้าอยากได้บรรทุกหนักๆ บอกได้เดี๋ยวจัดให้ค่ะ คันนี้นะคะมีไฟเลี้ยวมาให้อยู่ที่ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ ฟิล์มไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ติดให้ใหม่ไปเลยรอบคันนะคะ ย้ำอีกทีว่าคันนี้เครื่องยนต์ 3,000 ล้อหลังเป็นล้อกระทะเช่นเดียวกันค่ะ ใครบรรทุกหนัก อยากได้กระทะผ่าอยากได้เพลาลอย แจ้งเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเนเน่จัดการให้ ส่วนตัวนี้นะคะได้เป็นตอนเดียวมานะคะ อยากได้เป็นคอกหรืออยากได้เป็นตู้ทึบเอาไปทำอะไรก็แจ้งได้ เดี๋ยวเนเน่จัดให้นะคะ เดี๋ยวเนเน่จัดให้เลย นี่นะ ให้ดูที่แม็กไลเนอร์นะคะ สวยๆ ยังไม่มีร่องรอยการบรรทุกยังไม่ได้ทำอะไรมานะจ๊ะลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นใครกำลังจะหารถไปทำมาหากินอยากได้แบบเครื่องแรงๆนะคะ อยากได้คอกเพลาลอย กระทะผ่าหรือว่าตู้ทึบคอมเมนต์มาเดี๋ยวเนเน่จัดมาให้ค่ะ ให้ดูด้านในกันสักนิดนึงค่ะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เกียร์กระปุก 6 สปีดค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะจ๊ะ รถคันนี้นะคะ เข้ามาแบบ ถูกกฎหมาย เพราะว่าอะไรเรามีเล่มมานะคะ นี่จากเอกสารด้านข้างที่เบาะด้านข้างนะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่กำลังจะมาซื้อรถกับสมชายคาร์เซ็นเตอร์บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังและรับประกันให้ด้วยค่ะ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม เดี๋ยวจะพาไปดูกันต่อที่ห้องเครื่องค่ะ ด้านในสวยด้านนอกสวย ห้องเครื่องก็ต้องสวยเช่นเดียวกันค่ะ มาคันนี้นะคะ เปิดฝาให้ดูเลยให้เห็นไปเลยว่า เครื่องเดิมๆนะคะ รอย mark จากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดค่ะ คันหน้าเดิมไม่มีบิดไม่มีโค้งไม่มีงอนะคะ รอยอาร์คจากโรงงานก็ยังอยู่นะคะ คันนี้หลายๆ คนกังวลว่าเอ๊ะ ฉันจะเอาออกไปแบบนี้หรือเปล่า ไม่จ้าเดี๋ยวน้องล้างทำความสะอาดให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รอฟังเบอร์เนเน่ได้เลย โทรหาเนเน่ได้เลยนะคะ คันนี้นะ 0926515436 ค่ะ 0926515436 นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เนเน่ด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่ออื่นขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่2นะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมา
จากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ